Yaris Ativ ในบ้านเราต้องบอกก่อนว่ากระแสนั้นถือว่าดังเปรี้ยงจนถึงขั้นส่งมอบรถกันไม่ทันเลยทีเดียว บางส่วนนั้นก็เริ่มปิดจองกันแล้วนะครับ บางคนนั้นก็จะได้เห็น Yaris Ativ สเปคที่ไม่เหมือนกับบ้านเราที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี มาดูกันว่าเวอร์ชันตะวันออกกลางที่จะได้เครื่องยนต์ใหญ่กว่าบ้านเรา และใหญ่กว่าเวอร์ชันลาวที่พูดมาก่อนหน้านี้ รวมถึงบางรุ่นย่อยนั้นที่อาจจะมีออปชั่นแปลกกว่าบ้านเรานั้น มาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง สำหรับงานดีไซน์ภายนอกก็ไม่ค่อยต่างกับบ้านเราเท่าไหร่นัก ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ล้ออลลอยขนาด สิบหก นิ้ว และไฟเลี้ยวในกระจกมองข้าง จากประตูที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ รวมถึงช่องดักลมที่ตกแต่งด้วยสีดำด้าน ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมาพร้อมกับเสาอากาศแบบครีบปลาก็จริง แต่ตัวไฟท้ายนะครับสังเกตดีๆว่ายังเป็นแบบธรรมดานะครับ ไม่มีแบบ sequential เหมือนกับเวอร์ชันลาวและเวอร์ชันไทย แต่ที่ดูจากสเปคนะครับพบว่าเขาก็ให้ไฟตัดหมอกหลังมาด้วยเช่นกันนะครับ คาดว่าน่าจะอยู่ภายในโคมหรือไม่ก็อยู่บริเวณแถบสะท้อนแสงด้านล่างซึ่งออปชันนี้นะครับ ถ้าเกิดติดในเมืองไทยรับรองว่ามีการอวยพรกันอย่างแน่นอน พอเข้ามาดูในห้องโดยสารนะครับ จะพบว่าภายในนั้นจะมีสีเบจเหมือนกับประเทศลาวเลย รวมถึงวัสดุบุนุ่มนะครับ ที่ยืนยันว่าไม่หายไปไหน ชุดเครื่องเสียงนะครับ คราวนี้ก็จะลดจอเหลือขนาด แปด นิ้ว เหมือนกับรุ่นสปอร์ตบ้านเรา แต่ถ้าเกิดว่าบางประเทศนะครับ ก็จะได้จอแบบสองดินมาให้ ซึ่งถ้าใครอยากเปลี่ยนเครื่องเสียงนะครับ ก็จะให้ดูไว้ว่าหน้าตาของกรอบสองดินก็จะเป็นแบบตามรูปนี้เลย สำหรับใครที่อยากได้จอแบบ Android นะ รวมถึง Air Auto นะครับ ที่คราวนี้จะให้แบบมีฮีเตอร์เหมือนกับสเปคลาวเลย แล้วก็จะมีปุ่มสตาร์ทมาให้เหมือนหลายๆรุ่น ส่วนช่องเก็บของด้านหน้านะครับ คราวนี้พิเศษหน่อยตรงที่ว่ามีที่ชาร์จไร้สายมาให้ด้วย อันนี้เนี่ยนะครับ ที่บ้านเราไม่มีมาให้ แต่ก็ไม่แน่นะ ในอนาคตอาจจะได้ที่ชาร์จแบบนี้ในรุ่นปรับอุปกรณ์ หรือจะเป็น accessory เสริมก็เป็นได้ ส่วนคันเกียร์นั้นก็จะเหมือนกับบ้านเราเลย พร้อมโหมด Sequential บวกลบมาให้ เบรกมือไฟฟ้าพร้อม แต่จะไม่มีไฟสร้างบรรยากาศ Ambient Light มาให้ ส่วนมาตรวัดนะครับ ก็จะได้จอแสดงผลแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบเลย สังเกตพวงมาลัยดีๆนะครับ พวงมาลัยนั้นก็จะเหมือนกับสเปคบ้านเรากับสเปคลาวผสมกันตรงที่ว่าสเปคบ้านเรานะครับ ก็จะมีปุ่มครบทุกอย่างยกเว้นล็อกรถให้อยู่ในเลน แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันลาวนะครับ ก็คือมีปุ่มล็อกรถให้อยู่ในเลน แต่จะไม่มีปุ่มกล้องมองภาพรอบทิศทาง แล้วก็ปุ่มเปลี่ยนโหมดการขับขี่ ซึ่งเวอร์ชันตะวันออกกลางนั้นนะครับ ก็จะไม่มีทั้งปุ่มล็อกรถให้อยู่กลางเลนเหมือนกับบ้านเรา และไม่มีปุ่มกล้องรอบคันกับปุ่มสวิตช์โหมดการขับขี่เหมือนกับเวอร์ชันลาวและกัมพูชาที่ออกมาสดๆร้อนๆเลย และถ้าสังเกตอีกจุดจะพบว่ารถคันนี้ก็จะมีระบบเตือนแรงดันลมยาง ที พี เอ็ม เอส มาให้พร้อมเลย โดยจะมีแค่ไฟเตือนบอกสถานะเท่านั้นยังไม่มีบอกละเอียดว่าลมยางอยู่ปริมาณเท่าไหร่ สำหรับวัสดุเบาะนั่งนะครับ ยังคงเป็นแบบผ้าเต็มสูบเลย โดยจะมีทั้งผ้าสีเบจอย่างที่เห็นนี้กับผ้าสีดำ ลายเบาะนะครับก็มาในสไตล์เดียวกันกับรุ่นสปอร์ตบ้านเราเลย ส่วนโซนเบาะหลังนะครับ ก็จะมาพร้อมกับเบาะนั่งที่เป็นแบบตายตัวนะครับ ไม่สามารถพับได้และตรงกลางไม่มีที่พักแขนด้วย แพ็คพิงศีรษะก็ยังเป็นแบบติดตายเช่นกัน แต่ก็จะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกทั้งช่องแอร์ด้านหลังพร้อมกับช่องชาร์จ ยู เอส บี และกระเป๋าใส่ของซ้ายขวาพร้อมเลย ส่วนระบบความปลอดภัยนะครับก็จะมาพร้อมกับ Toyota Safety Sense ในสไตล์ของ Daihatsu ครับอย่างเช่นเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนรถออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control รวมถึงเตือนมุมอับข้างและขณะถอยหลังอีกด้วยเรียกได้ว่าออปชันนั้นก็จะยังมาครบอยู่ แต่ไม่ครบทุกประเทศนะ เพราะว่าบางประเทศนั้นก็จะถูกตัดออกไป และบางประเทศนั้นให้มาไม่ครบ อย่างไรก็ตามใครที่อยากรู้ว่ารุ่นเบสิกนั้นออปชันจะน้อยกว่าสปอร์ตมากแค่ไหนเราไปดูกันนะครับ ภายนอกนั้นแน่นอนว่าเหมือนกับรุ่นสปอร์ตเลย แต่ว่าล้ออัลลอยนะครับก็จะลดเหลือ สิบห้า นิ้วดีไซน์ก็ตามที่เห็นนี้เลย แม้ว่าขนาดจะเล็กกว่าแต่ดีไซน์นั้นก็ดูสวยไม่แพ้กันเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็ได้เสาอากาศแบบคลี่ปลามาจากโรงงานเลย ขณะที่รุ่นสปอร์ตบ้านเรานะครับจะได้แค่เสาสั้นๆเท่านั้น ส่วนภายในนะครับก็จะคล้ายๆกับรุ่นสปอร์ตบ้านเราเลย ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยที่มีแค่ปุ่มฝั่งซ้ายเท่านั้น แต่ดูเหมือนว่าบ้านเรานั้นจะมีปุ่มโหมดการขับขี่เพิ่มเข้ามานะ ส่วนการสตาร์ทรถนะครับก็จะใช้กุญแจไขนะครับ หน้าตาเหมือนกับของไดฮัทสุทั่วไปเลยทำให้ปุ่มสตาร์ทนะครับกลายเป็นปุ่มคำว่า Yaris แทน แอร์ดิจิตอลนะครับก็จะมาพร้อมกับฮีตตามระเบียบปรับฟังก์ชันได้ครบ เกียร์ออโต้นะครับก็จะมีโหมดบวกลบเจ็ดจังหวะมาให้พร้อมกับเบรกมือนะที่เป็นแบบดึง รวมถึงช่องแอร์ครับไม่มีการตกแต่งด้วยสีเมทัลลิกตามสูตรเลย ส่วนเครื่องเสียงนะครับก็จะมาพร้อมกับสองดินขนาดเจ็ดนิ้วและมาตรวัดนั้นเป็นแบบธรรมดา เรียกได้เลยว่าออปชั่นอะไรต่างๆนั้นก็น้อยกว่ารุ่นสปอร์ตเสียด้วยซ้ำเชื่อไหมว่าเขาก็ให้แอร์หลังมาด้วยนะครับ อันนี้นะครับเป็นจุดที่เซอร์ไพรส์ไม่ใช่น้อยเลย แม้ว่าในซาอุดิอาระเบียจะมีออปชั่นประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าไปดูประเทศอื่นๆจะพบว่าภาพรวมก็ไม่ต่างกันมากนัก อาจจะมีเพิ่มอย่างสักอย่างสองอย่างก็เป็นได้ เครื่องยนต์นะครับก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสาม ลิตร Dual วี วี ที ไอ ให้กำลังสูงสุด เก้าสิบเจ็ด แรงม้า น้อยกว่าเวอร์ชันลาวถึง หนึ่ง แรงม้านะครับ แรงบิดเท่าเดิมครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที ไอ ล็อกอัตราทดเจ็ดจังหวะขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้น นั่นน่ะแสดงให้เห็นว่าต่อไปนี้นะครับ Vios Yaris Ativ และ Yaris ไม่มีเกียร์ธรรมดาอีกต่อไป และอีกสเปคหนึ่งครับ เชื่อว่าทุกคนนั้นคงคิดว่าถ้าเกิดว่ารถคันนี้ไม่เข้าโครงการ Eco Car เครื่องยนต์ที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ และเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ของที่นู่นนะครับ ก็จะมีการปรับแรงม้าแรงบิดให้น้อยลงนะครับโดยยังคงเป็นแบบ Dual วี วี ที ไอ อยู่เพียงแต่ว่าก็จะมีการเปลี่ยนรหัสนะครับเป็น สอง เอ็น อาร์ วี อี กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังกับระบบขับเคลื่อนเหมือนเดิมครับ ซึ่งเริ่มมีความเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดว่า Yaris Ativ บ้านเราวางเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ สเปคก็จะอยู่ประมาณนี้เลยสำหรับราคานะครับ เริ่มจากฝั่งประเทศซาอุดิอาระเบียก่อนนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นสี่พัน บาท จนถึง เจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท แพงกว่ายาริสบ้านเราอีก เนื่องจากว่าภาษีทำให้ราคานั้นสูงขึ้น และก็บ้านเรานั้นยังมีภาษีโคคามาช่วยด้วย แต่ถ้าที่ดูสเปคมาพบว่ารุ่นล่างสุดนั้นนะครับ ไม่มีกุญแจแบบ Smart Entry ครับ คือไม่มีเลยนะครับ ไม่ใช่แบบว่าไม่มีระบบของ Smart Entry แต่มีรีโมทกับปุ่ม Start เหมือนกับ Mazda สอง และ Honda City แต่จะมาเป็นแบบช่องกุญแจเสียบเลย ส่วนปุ่ม Start นะครับ ก็จะทำเป็นช่องคำว่า Yaris แทน ซึ่งหน้าตานั้นก็เผยออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะ รวมถึงถุงลมนิรภัยนะครับที่ให้แค่สองตำแหน่งเท่านั้นก็คือคู่หน้า ไม่มีด้านข้างกับม่านนิรภัยนะครับ ทางฝั่งประเทศอาหรับนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นสามพัน จนถึง หกแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท ก็ พอๆกับยาริสบ้านเรานะ แต่ว่าออปชันอะไรต่างๆนั้นก็น้อยลงไปตามระเบียบ เนื่องจากว่าฝั่งประเทศต่างๆนะครับเขาจะมองรถว่าเป็นของใช้งานนะครับ ดังนั้นออปชันที่ให้มานั้นพยายามจะให้หรูหราตามมาตรฐาน แต่ว่าไม่ถึงขนาดแบบว่าจัดเต็มแบบไฮโซเลย แต่ในเมื่อใส่เครื่องใหญ่แบบนี้ทำให้หลายคนนั้นอาจจะมองว่าอยากจะได้เครื่องแบบนี้เหมือนกัน แต่ทำไงได้นะครับ ภาษีเขาขาดเนาะ อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับฝั่งตะวันออกกลางคงยกตัวอย่างให้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไล่ครบทุกประเทศมันก็จะเหนื่อยแล้วก็อาจจะยืดเยื้อเกินความจำเป็น สำหรับประเทศอื่นนะครับก็ต้องดูกันไปที่ที่ว่ามีอะไรบ้างที่เป็นนัยสำคัญ เพราะว่าส่วนมากนะครับก็จะมีสเปคที่คล้ายคลึงกันก็จริงนะ แต่รายละเอียดเล็กๆบางอย่างนั้นทำให้มองว่ามีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นความรู้เพิ่มเติมนะ อย่างไรก็ตามครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ลูกค้าที่รอยาริส เอทีฟนั้นได้รถเร็วๆ แล้วก็ปัญหาชิปขาดแคลนนั้น ขอให้คลี่คลายลงได้ด้วยดีนะครับ ไม่ต้องมามีปัญหายืดเยื้อกันจนถึงทุกวันนี้ ต้องรอดูกันว่าเขาจะมีการจัดการอย่างไรสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ